สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอครับวันนี้ มาเล่นกับตาทองใบครับวันนี้ เพราะว่าคุณตาให้มาดูประมาณ แป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพราะว่าคุณตาไปทำบุญครับ ที่บ้านศาลา ก็เลยให้ผมมาไว้ โยนหญ้าให้ พลายทองใบ ก็อยู่ห่างๆครับ เพราะว่าเขา ไม่เชื่อเราควานไม่อยู่ครับ มันจะอันตรายครับ นี่ก็เพิ่งโยนยาให้เขาครับ เพิ่งโยนหญ้าให้เขาให้เขากิน แบบอยู่นิ่งๆก่อน ถ้าหมดหญ้าเขาก็ มีอาการ โยนนู่นโยนนี่ใส่เพราะว่ามีกินอยู่เขาไม่โยนใส่ เพราะว่าคุณตาไปทำบุญให้ผมมา ไว้โยนหญ้าให้ท่าน ท่านไปทำบุญที่บ้านศาลา ไปหมดเลย ให้ผมมาเฝ้าแทน ก็สวยครับคุณตาทองใบงาสวย สุดยอดเลยครับ กินไปเลยครับเต็มที่เลยคุณตาทองใบ คุณปู อืมหมดแล้วเดี๋ยวโยนให้ใหม่ครับ จัดเลยครับวันนี้ผมอยู่โยนเต็มที่เลย โอ้ จะโยนให้อีกครับ กินเลยครับกินแบบสบายเลย วันนี้แขกยังไม่มานะครับวันนี้แขกไม่ค่อยมี แขกคุณตายังไม่มา มาแล้วชุดหนึ่งสองชุดเพราะว่าคุณตาไม่อยู่ เขาก็มาป้อนอาหารแล้วก็กลับ เดี๋ยวโอ้เขากินหมดแล้วครับเดี๋ยวจะโยนให้เขาก่อน สักหอบหนึ่ง จะโยนหญ้าให้ คุณปู่ทองใบก่อน อ่า เดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อนครับ ไปเลยไปเอาหญ้าโยนให้เขาก่อน เอาหญ้าก่อนครับเนี่ยครับ เนี่ยอย่าตัดเมื่อกี้ครับ ตัดสดสดร้อนๆครับ ตัดเองโยนเองเลยครับวันนี้ นี่ครับตัดตรงนี้ครับ <laughs> อ๋อคุณตาให้ตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็มาโยนให้ถ้าไม่โยนโง่มัน เขาจะทำใส่ นะครับ ให้โยนทีละกรรม ครับ มานี่เลยครับคุณคุณตา คุณปู ครับนี่ครับ โยนให้แล้วครับ กินเลยครับท่าน กินหมดได้โยนให้อีกครับ โอ้มีตัวเล็กด้วย ครับ ท่านกินอิ่มเลยครับวันนี้ เจ้าของไม่อยู่ครับควานไม่อยู่ อ่ากินเลยครับ กินหมดได้โยนให้ใหม่ครับ อ๋อ ครับ ดูคุณครูทองใบเสร็จก็ค่อยไปดูน้องสมหญิงเราครับอยู่ที่น้ำมูลครับวันนี้ วันนี้จะให้อาบน้ำ นอนกับน้ำให้ดูครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจบุญครับที่มอบ กล้วย แล้วก็ มีค่าอาหารช้างด้วยครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ จากช่อง สายฝนวัดป่าอาเจียงครับขอบคุณควานต้นด้วยครับผม อ่าขอบคุณมากครับผมอ่า คลิปนี้ก็ ให้ดู ทองใบ ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู น้องสมหญิงต่อครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูน้องสมหญิงต่อครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี สมหญิงทุกท่านครับผมหลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ ถ่ายคลิปมามาฮะสวัสดีมามา มามา อ่าหลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เสียนะครับ สามสี่วันแล้วครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับเร็ว ดังๆอ๋อสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังสมโอครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้วเพราะว่า โทรศัพท์มันเสียครับ ดังๆบนสูง บนเยี่ยมหน่อยบนบนสูง อ่าบนสูง อ่ามามา ถอย มามา อ่ะ นี่ครับ ที่อยู่ที่กินใหม่ของเขาครับเป็นที่ของอยู่ติดกับ อ่าพังไอ ที่ติดอยู่กับบัวบานครับเนี่ยซุ้มบัวบานครับอยู่ตรงนู้นครับ อ่าซุ้มบัวบานเขาจะอยู่ฝั่งนู้นครับ สมหญิงเราก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายสามวันสี่วันครับ อันนี้เพิ่งถ่ายครับ อันนี้เพิ่งถ่ายครับวันนี้ครับ น้องสมหญิงเรา ก็น้องสมหญิงเราก็ ก็ได้เข้าโครงการกับเขาครับ ไป ไปจับฉลากโดน ได้เข้าโครงการกับเขา น้องสมหญิงเราแต่น้องส้มโอเราไม่ได้เข้าโครงการ น้องสมหญิงเราเพิ่งเข้าได้วันนี้ครับไปจับฉลากได้ แล้วก็ แล้วก็ไปวัดป่าวันนั้นเขาก็ได้จับ ลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่ง แต่ว่านึกว่าจะถูก สองตัวล่างแต่ว่าไม่ถูกครับ ไม่ถูก จับมาใบหนึ่งครับเป็น ใบอะไร จับมาให้ใบหนึ่ง มัน เก้าห้าแต่มันออกห้าเก้าครับ สมหญิงเราจับให้แต่ว่าไม่โดนนะนึกว่าจะโดนเพราะได้ จะทำโรงให้เขาพักอยู่ พอดีไม่ถูกครับ <laughs> สองตัวก็ไม่ถูก โอ้งวดหน้าเอาใหม่นะสมหญิงนะจับให้ถูกนะเอารางวัลที่หนึ่ง พอจะได้มีโรงอยู่กับเขากับพี่ส้มโอเรา นี่ครับเป็นที่อยู่ของเขาที่มาผูก เป็นอาทิตย์แล้วครับอยู่ที่นี่ นี่แหละ อืม ตรงนี้เลยครับที่ผูกของเขาที่อยู่ที่กิน กลางวันก็จะเอาไปวัดป่า สี่โมงก็จะได้มาอยู่ที่นี่มากินหญ้าอยู่ที่นี่ครับ นี่น้องสมหญิงเรากินหญ้าแล้ว นี่ครับ กินเลยครับเจ้านาย อู้ ช้างร้องครับนี่เจไพบูลย์เขาครับ อืม น้องสมหญิงเรากินหญ้าแบบสบายเลยครับ ส่วนพี่สมโอเราอยู่บ้านครับยังไม่ได้เอามาอยู่ที่นี่เพราะว่า เขายังไม่ได้แบ่งที่ ที่ผูก เขามีแบ่งที่ผูกก็จะเอามาผูกด้วยกันครับ เอามาผูกที่ที่เขาแบ่งให้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบ่งให้เพราะว่าเพิ่งเข้าโครงการ เพิ่งได้เข้าครับ เพิ่งได้เข้าไป จับ ฉลากได้เข้าโครงการ อะไรเพิ่งได้เข้าครับ สมหญิงเราเราก็ไปจับ ลอตเตอรี่ก็ไม่โดน <laughs> วันหน้าให้ให้จับให้ใหม่ ก็ ฝากบอก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ไม่ได้ถ่ายต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าเครื่องมันเสียจริงๆครับ ไม่เพิ่งถ่าย ถ่ายน้องครับ ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนเลย เพิ่งได้ถ่ายน้องดูว่าเช็คดูว่ามันจะได้ไหม นี่ครับ เราจะประมาณนี้ครับ ที่เขาอยู่ที่เขากิน เป็นที่ของอ่าคุณตาลุน คือตาทองใบครับ นี่ลูกชายเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเจ้าของ ที่เขา ช้างเขาชื่อมาเล็กครับ ก็ อีกช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งก็บอกว่าจะมาถ่ายให้ แต่ว่าเขายังติดธุระอยู่เขาบอก อ่าช่อง หนุ่มสุรินทร์ซิโดท่าตูมเพราะว่าเขาบอก เขาว่าจะมาถ่ายหลายวันแล้ว เพราะว่าเขาติดธุระอยู่ ก็ยังไม่ได้มาครับเขาฝากบอกมา เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ แต่ตอนนี้ก็ยังติดธุระอยู่ครับ ธุระเขายังไม่เสร็จเลยครับ นี่ครับที่อยู่ที่กินของเขา เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยครับผมแฉะ โอ้เล่นดินแบบสบายใจเฉิบเลยครับ นี่ก็ฝากบอก เอฟ ซี ด้วย อ่า สวัสดี เอฟ ซี หน่อย ดังๆ อีก บนสูง บน บน สูงนาน สูงนาน สูง นานๆหน่อย เออ <laughs> เออสมหญิงแล้วก็สวัสดี ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็ ไม่ได้ถ่ายหลายวันครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ ฝากบอกผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้ค่า โซ่แล้วก็ค่าอาหาร ผมเพิ่งไปตัดอ้อยมาได้สองคันรถครับ เพิ่งไปตัดมา ตัดมาสองคันรถ แล้วก็รถก็ติด <laughs> รถติดด้วยครับ เอารถไปลากรถลากตึงเสือกติดอีกครับผม โอ้ ได้กินนะครับผม ได้กิน เขาอิ่มผมก็สบายใจแล้วครับผม นี่เป็นน้องสมหญิงเรา น้องสมโอเราจะอยู่ที่บ้านครับ เดี๋ยวถ้าได้ที่ได้ทางก็จะเอามาผูกด้วยกันครับ เพราะว่า เขายังไม่ได้แบ่งที่เป็นทางให้เลยครับ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟานทำงานต่อไปครับ เพื่อจะได้คลิปใหม่ๆดู แต่คงไม่เสียแล้วมั้งเพิ่งไปซ่อมมาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ